พี่น้องมาได้กินข้าว กินข้าวเช้า กินข้าวกับลาบกุ้งนะพี่น้อง เบิ่งค่ะผัก ผักหลายหลาย พี่น้อง ลาบกุ้งนั่น กุ้งป่นเองเลยค่ะ ขั่วหอม ขั่วกระเทียมตำ ใส่กุ้งสดนะคะ ใส่กุ้งสด พี่น้อง กินนำกันเด้อค่ะ วันนี้กินข้าวเช้ากับป่นกุ้ง เป็นตาแซ่บ ผักมีแต่ชนิด ผักพาย ผักอันนี้ ผักกะยองหมาก ผักคุณเลิศ หอมหอม กินกับป่นกุ้งนะคะ ลาบกุ้งนะ ลาบกุ้งบ้านเฮา เบิ่งผักกรอบๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคือหยัง แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียว ตุ้ย <laughs> ตุ้ยข้าวเหนียวนะคะ ป่นเองกุ้งก็ได้เนาะ แต่ว่าตอนป่นถ่ายบ่ได้ บ่มีคนถ่ายให้ ก็มากิน เอาตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งผักนี่ค่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนว่าผักหลายๆ มีทุกชนิดนะคะ ผัก ผักกระเฉด ผักสลัดนะคะ ผักอันนี้หอมๆ เลย กินกับป่นกุ้งเข้ากันดีคือหยัง เบิ่งข้าวเหนียวค่ะ เบิ่งข้าวเหนียวกองมาใหญ่ กองใหญ่ๆ ตุ้ยกับผักหลายๆ ตุ้ยกับผักหลายๆ เลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆ ผักนี่กินกับกัน กับป่นกุ้งเข้ากัน เข้ากันดีเด้อ หอมหอม มาพี่น้อง มากินกัน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มากินข้าวกันจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชม ป่นกุ้ง ป่นกุ้ง กับผักเยอะๆ ขอบคุณค่ะ